สวัสดี สบายดีไหม โลกของคุณเป็นไงบ้าง สุขสบายดีหรือเปล่า รู้สึกยังไงกับเช้าวันใหม่ที่ตื่นมาพบหน้าพ่อแม่และได้กินข้าวพร้อมกัน มันคงจะเป็นวันที่พิเศษไปเลยสิท่า ส่วนของผมน่ะเหรอ สบายดี ผมนอนโดยมีปืนวางอยู่ข้างตัว ผมตื่นเช้ามาเจอกับเหล่าเอเลี่ยนที่สุดแสนจะน่าวุ่นวาย ถ้าถามว่าผมกินอะไรเป็นอาหารเช้า ก็กินเนื้อพวกมันนี่แหละงำๆระวังมันเป็นพิษนะ มันก็สบายดีในแบบของผมนั่นแหละนะ ถ้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็ต้องย้อนกลับไปประมาณ 10 ปีที่แล้ว วันที่ฝนตกหนักในยามค่ำคืน ก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมาบนท้องฟ้า หลังจากนั้น1 ชั่วโมง ก็มีข่าวว่าข้างบ้านผมโดนจิ้งเหลนตัวใหญ่กระซวกไส้ตาย และเช้าวันต่อมาก็ไม่เป็นวันเดิมที่เราเคยรู้จักอีกเลย เรื่องก็มีแค่นี้แหละ ขอบคุณ จะมีใครรู้ไหมว่าในวันอากาศดีๆแบบนี้ ยังมีชายคนหนึ่งที่ออกมานั่งเรือมาทำภารกิจเนี่ย
อย่าบ่นไปหน่อยเลยนะถ้าเราไม่ทำเราก็จะจ่ายหนี้ที่นายก่อไว้ไม่ได้นะ
เอ้ยควรจะเป็นวันที่ดีที่ฉันได้นั่งกินลาบแล้วก็มองสาวๆที่เดินผ่านไปผ่านมา มันควรจะเป็นวันที่ดีสิ
นั่นนี่ภัยสังคมซะจริงนะเนี่ยแต่ยังไงก็เถอะเดี๋ยวจบงานนี้แล้วเรามีเรื่องที่ต้องคุยกันนะ
โอเคดี นายคอยรายงานสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะ ทบทวนภารกิจหน่อยซิว่าฉันต้องทำอะไรบ้าง
ภารกิจของคุณคือกวาดล้างทุกสิ่งมีชีวิตที่จะเป็นภัยต่อมนุษย์แค่นั้นแหละคือภารกิจของคุณ อย่าลืมเก็บชิ้นส่วนของพวกเอเลี่ยนมาด้วยนะเราต้องเอามันไปขายทำตัง
ได้นะไม่ต้องจี้ฉันหรอกนะฉันรู้ว่าฉันควรจะทำอะไรนี่เป็นงานของฉันฉันเป็นมืออาชีพพอนะเอาเป็นว่านายนั่งดูฟุตบอลกับลูกของนายเงียบๆแล้วก็รอฉันโทรไปหากริ้งหนึ่งก็พอ จะรายงานทีหลังว่าสำเร็จหรือไม่โอเคตอนนี้ฉันต้องเริ่มทำงานแล้วแค่นี้ก่อนนะช่างจอซะจริง ดูไอ้พวกเอเลี่ยนนั่นสิกระดุกกระดิกอย่างกับไส้เดือนตกน้ำร้อนเนี่ยมาเป็นตัวรองอาวุธใหม่ของฉันหน่อยสิว่าแกจะหนังเหนียวสักแค่ไหน ก็ว่าอยู่ทำไม9 มม.ได้ชื่อว่าลูกอมเอเลี่ยนยิงแม่งไม่เข้าเลยนี่เองโอเคเดี๋ยวเราเดินหน้าเคลียร์พวกนี้กันเลยดีกว่าฉันก็อยากจะรีบกลับไปกินข้าวให้ไวๆแล้วเหมือนกัน แป้ม12 เกตจุใจจริงๆบ๊ายบายอีหนู วู้ฉันถึงได้ชอบงานนี้ไงงานง่ายๆออกไปยิงเปรี้ยงป้าง 2-3 ที แล้วก็ได้เงินกลับบ้านเป็นกอกเป็นกำ หวังว่าแกจะชอบของหวานนะเคี้ยวกรุบกรับ แตกในปาก เชี่ยเอ้ย แย่ มันแบบนี้ทุกวันแหละอาชีพอย่างเราเราก็ต้องเผชิญกับโชคร้ายอย่างนี้เป็นประจำแหละนะของหวานหน่อยมา จริงๆแล้วงานพวกนี้มันก็อุ๊ยเชี่ยชิบหายเลยว้าวอ้าวเชี่ยลืมไปเลยว่าเลือดในพวกบาเนี่ยมันมีพิษด้วยอ้าว นี่แกจะกัดยันรองเท้าไนกี้ของฉันเลยหรือไงวะกฎข้อที่2ของการเอาตัวรอดห้ามท้องหิว เมื่อคุณท้องหิวให้กินไม่งั้นคุณจะไม่มีแรงวิ่งหนีพวกมันเมื่อพวกมันเข้าถึงตัวคุณคุณก็ไม่ต่างอะไรจากหนังไก่เดินได้ชิ้นโตที่รอให้พวกเอเลี่ยนมาลอกหนังสวยๆของคุณไปกิน เอาละมีเอเวนอยู่ตัวหนึ่งกำลังจะเข้าไปงาบม้าฉันไม่ชอบเลยที่แกทำร้ายสัตว์โลกที่น่ารักอย่างนี้โดยเฉพาะสัตว์โลกที่ไม่มีทางจะกัดคนแม้เหมือนพวกแกแน่หนูเดี๋ยวฉันจะทำให้แกรู้จักเพื่อนรักของฉันโทโมฮอคเรามาคุยกับประตูตัวนั้นเป็นไงอ้าวจำไว้นะเด็กๆอย่าไปเล่นกับเอเลี่ยนเพราะพวกมันเป็นพิษโอ้ เดี๋ยวจบภารกิจเวนนี่ฉันจะต้องเอาเงินไปซื้อชุดที่มันกันพิษจากไอ้พวกหานี่ซะละชุดง่อยๆอย่างชุดกีฬาสีเนี่ยคงไม่เหมาะกับการเอามาไฟกับไอ้พวกเวนตะไลที่เลือดมีเป็นกรดขนาดนี้เท่าไหร่หรอกนะโอ้อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมชอบงานนี้คือเราสามารถจิกกระลอยบ้านใครก็ได้โอ้ได้ของดีไหม เจ้าของคงจะตายไปแล้วเอาไปสักอันสองอันก็คงไม่มีใครว่าอะไรสิ่งหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คืออย่ามาทำงานเวรนี่ตอนกลางคืนเพราะคุณไม่รู้หรอกว่ามันแอบอยู่บนหลังคาหรืออะไรกันแน่ กลางแจ้งเลยฮะโอเค ถ้าพวกแกไม่ได้นั่งสมาธิก็คงจะ ยืนจังก้างรอเหยื่อออกมาสินะโอ้เวละ เชี่ย ก็อย่างที่บอกผมจะเป็นมืออาชีพ ฝูงหาเอเลี่ยนสองสามตัวไม่จะทำให้ผมขนลุกหรือตื่นเต้นกับมันอะไรมากหรอกแค่ตกใจนิดหน่อยที่อยู่ๆมันก็วิ่งมาโอ้ ได้ของดีนะเนี่ยนี่ชุดเกราะเอเลี่ยนรวยแล้ว บูมเข้าไปอย่างนั้นเลยหนูวิ่งเข้ามาจุบลูกปืนข้าอย่างนั้นเลยอย่างนี้สิว่าเขาเรียกว่าอาหารที่มาเสิร์ฟถึงที่ฟรีด้วย โอเคเซตตอบฉันหน่อยว่าภารกิจของฉันยังไม่จบอะ
คุณเข้าใจถูกแล้วภารกิจของคุณยังไม่จบคุณยังไม่สาม
โอเคเซตฉันเจอละ เอเลี่ยนนะเว้ยไม่ใช่หนูท่อจะลงไปมุดดินทำแสงเลเซอร์อะไรกันวะเนี่ยเอาล่ะฉันยังได้ยินเสียงมันอยู่เลยมันอยู่ไหนเซตบอกฉันมาหน่อยฉันจะได้ไปเปรี้ยงให้มันจบๆไปสักทีฉันรำคาญในเสียงเวนนี่โอเคช่วยฉันเจอมันละวันนี้ฉันจะไม่ได้เอาระเบิดโยนใส่พวกแกให้มันตายหากันไปเลยสักตัวเพื่อนงั้นฉันขอแกเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะ Fire in the hole บายบายหนู Boom bitch รวยแล้วเว้ย ภารกิจดีๆอย่างนี้หาได้ที่ไหนอ่ะใครบอกว่าโซโล่มันเป็นงานเหนื่อยนี่แหละงานถนัดเลยเงินดีรวยไวใครล่ะจะไม่ชอบจริงมาก
แต่ตอนนี้งานของนายเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปรอที่เรือได้เลย
โอเคเซตคุณปลอดภัยแล้วคุณชาวบ้านไว้มาจ้างเราใหม่นะโชคดีล่ะอ๋อแล้วก็อย่ากินอะไรที่มันดูแปลกตาหรือมันปนเปื้อนนะอะไรที่มันมาจากน้ำสีเขียวๆอย่าไปกินล่ะนายจะไม่ได้ท้องเสียแน่นายอาจจะมีตัวอะไรผุดออกมาจากท้องแทนโอ้เงินดีจากนี้หาได้ที่ไหนมันก็เหมือนเก็บเงินไปคืนเจ้าของนั่นแหละบางทีเราอาจจะได้สิ่งตอบแทนด้วยได้ชื่อเสียงด้วยมีแต่คุ้มกับคุ้ม
โอเค เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันนะ
เดี๋ยวเราไว้คุยกันหลังจากที่ฉันกลับไปถึงบ้านแล้วเลิกกันเอาละเซตตอนนี้ฉันใกล้จะถึงบ้านแล้วนายติดต่อนายว่ามาเลยว่าเรื่องที่จะคุยมีอะไรกันแน่เกี่ยวกับงานของเราหรือเปล่าล่ะเซต
คือใช่เกี่ยวกับงานของเรานั่นแหละคือพวกเขาจะพวกเขาลดเปอร์เซ็นต์การได้รายได้ของพวกเรา พวกเขาบอกว่าลดจาก85เป็น เหลืออยู่ 75%
75% ทำไมไม่หักออก 25% เลยเล่าจะได้เป็นโครงการคนละครึ่งไปเลยให้ตายสิไอ้บ้านมันคิดอะไรอยู่วะ
คือฉันก็บอกเขาไปแล้วว่ามันไม่สมเหตุสมผลจะมาหักเราเยอะขนาดนั้นได้ยังไงมันกดขี่ราคาเราเกินไปอ่ะ
นายลองคุยกันหมดทุกวิถีทางหรือยัง
เดี๋ยวฉันคุยแล้วแต่พวกเขาก็บอกว่าไม่ได้จริงๆอ่ะคือเพื่อนฉันว่าเราต้องกลับเข้าสหภาพอ่ะ
เราคุยกันแล้วเรื่องสหภาพนายก็รู้ว่าฉันถูกไล่ออกจากสหภาพมาจะให้ฉันกลับเข้าไปอีกได้ยังไงกัน
ฉันรู้แต่ตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วหลายๆเขตตอนนี้สหภาพเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น สหภาพตอนนี้เริ่มผูกขาดการซื้อขายวัสดุเอเลี่ยนแล้วก็ทำ quest ด้วยเอาง่ายๆคือมันจะเป็นที่เดียวที่เราจะยังสามารถได้เงินดีกับงานอย่างนี้อยู่
เฮ้ยเซตตอนนี้ฉันมาถึงแล้วนะเปิดประตูให้หน่อยสิป๊อกป๊อก เรามาคุยกันหน่อยเรื่องที่เกิดขึ้นเราจะเอายังไงกันต่อคือฉันว่านายควรจะเข้ากลับเข้าไปในสหภาพแล้วมีวิธีไหมเดี๋ยวฉันไปคุยให้โอเคดีเยี่ยมงั้นฉันขอฝากนายคุยแทนฉันทีนะเพื่อนมาไม่นะต้องไปกับฉันให้ฉันไปด้วยเหรอให้ฉันไปคุยกับไอ้เวนั่นเลยนะฉันได้ตีกับมันตายห่ากันตรงนั้นแน่นอนคนอย่างกับปลากัดแค่จ้องหน้าก็จะมีเรื่องกันแล้วจะให้ทำยังไงเราก็มันจำเป็นนี่ไอ้บ้านะมันหักเงินเราซะจนเราจะไม่มีอะไรกินอยู่แล้วนะเงินที่เราจะต้องไปจ่ายหนี้ที่นายทำไว้ก็ยังเหลืออีกเพียบเลยอะ แล้วฉันก็ยังจะต้อง แต่งบ้านอีกเยอะ จะแต่งบ้านเนี่ยนะในขณะที่ฉันมุดรูหนูอยู่จากกฮอบบิทนะยังมีพระราชวังให้ซุกหัวนอนมีหลังคาไว้กันฝนมีห้องกว้างๆก็กว้างอยู่มีของตกแต่งนี่ยังไม่พออีกหรือยังไงเนี่ยคนเรามันกระหายไม่สิ้นสุดๆนะเพื่อนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าโอเคต้องงั้นสิ โอ้ที่นี่ดูฮารุฮาราขึ้นเยอะตั้งแต่ฉันไม่อยู่อะเนี่ย พวกเขารสนิยมดีใช้ได้เนี่ยมีฟิตเนสส่วนตัวด้วยดูสิฟิตอยู่อาจจะโดนเอเลี่ยนวิ่งเข้ามาง่ามหัวได้ตลอดเวลาโอ้ my god เอาละฉันเห็นไอ้บ้านนั่นละ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปพูดให้นายก็รอฟังแล้วเราตอบคำถามเขาเขาถามอะไรมาก็อย่าไปกวน ตีนโอเคนะโอเคได้เลย สวัสดีครับคุณโบเดอร์สวัสดีครับคุณโบเดอร์สวัสดีครับนายสองคนมีธุระอะไรโดยเฉพาะนายผู้ทำผิดกฎของสหภาพนายยังกล้าเสนอหน้ามาที่นี่อีกงั้นเหรอเนี่ย คืองี้นะครับเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเพื่อนตัวน้อยของนายทำอะไรไว้บ้าง3 กันยายน 2020 ระเบิดร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตพังทั้งหลังมีผู้บาดเจ็บ1ราย แถมยังมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเจ้าของห้างนั่นอีกด้วยคือมันเป็นอุบัติเหตุนะครับคือผมก็ทำพลาดได้เหมือนกันคือระเบิดแค่มันกลิ้งตกลงมาจากจุดที่ผมวางเอาไว้ 8 พฤษภาคม 2021 บุกเข้าไปยังเขตแดนความรับผิดชอบของหน่วยอื่นและแถมยังขโมยอาวุธเขาไปอีกก็ตอนนั้นผมไม่มีอาวุธจะใช้และแถมอย่างตอนนั้นมันมืดมากผมก็ไม่ได้มีอาวุธอีกด้วยผมต้องหยิบเอาเท่าที่เห็นนะครับแต่นั่นมินินุกนะนี่นายจะล้างบางมนุษย์หรือยังไงเนี่ย คืองี้นะครับคุณโบเรอร์คือเพื่อนของผมเขากลับตัวแล้วเขา reset ทุกอย่างแล้วตอนนี้เขาเป็นคนดีมากขึ้นแล้วใช่ผมเป็นคนดีมากขึ้นแล้ว ผมใส่บาตรทุกเช้า ผมกรวดน้ำทุกวัน ตอนนอนผมยังสวดมนต์เลย แม้แต่มดสักตัวผมก็ไม่เหยียบยุงสักตัวผมยังไม่ตบเลย ไม่เชื่อถามเพื่อนผมดูได้
ใช่แล้วครับ คือเพื่อนผมเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เขาเป็นคนดีขึ้น ผมได้อบรมบ่มนิสัยเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นายคิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดของคนอย่างนายเหรอ ฉันไม่ได้หมายถึงนายนะเซตแต่พอฉันมองถึงความผิดพลาดปัญหาที่นายก่อเอาไว้แล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมองข้ามได้ยาก โดยเฉพาะเรื่องที่นายไประเบิดรถขนคลังอาวุธโดยที่บอกว่าเอเลี่ยนตัวน้อยมันอยู่ข้างในนั้น
นั่นมันเป็นเรื่องในอดีตนะครับ คือผมเข้าใจนะครับ ตอนนั้นผมทำลงไปอาจจะเพราะด้วยผมรีบไปหน่อยโดยไม่ได้เช็คให้ถี่ถ้วนก็เลยเผลอระเบิดมันไป คุณโบถือว่าผมขอแล้วนะ รับเขาเข้าทำงานอีกทีผมมั่นใจได้ว่าเขาจะไม่ทำความเสียหายอีกครั้งแน่นอน ชัวร์นะครับผมมั่นใจว่าผมจะไม่ทำความเสียหายหรือความเดือดร้อนให้แก่คุณ หรือสหภาพแห่งนี้อีกแน่นอน ผมรับประกันเลยทีเดียว เอาหัวผมเป็นประกันได้เลย
โอเค ก็ได้ ฉันจะให้โอกาสนายนี้ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย
yes งั้นถ้าฉันจะขายเกี่ยวกับชุดเกราะเอเลี่ยนฉันต้องมาหลังนี้ใช่ไหม ใช่แล้ว นี่ตาแก
เอ้ย พูดเลยดูรุ่นด้วยไอ้หนู แกคงยังไม่เคยกินคอร์สของชาวดอฟสินะ
โหดใช้ได้ เอาละเซตเดี๋ยวเราไปดูร้านอาวุธกันดีกว่า ดูซิว่าร้านอาวุธมันมีอะไรมาใหม่บ้าง สวัสดีครับมาดูอาวุธนะครับ เชิญตามสบายเลย นี่อาวุธจะมีแค่นี้อยู่แล้วเนี่ย ก็มีเท่านี้แหละ มันยังไม่เพิ่มเข้ามานะของมันเพิ่งมา นี่ก็เป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ย แล้วของพวกของแต่งอาวุธจะมาอีกทีตอนไหนล่ะครับ ก็ไม่เกิน2 อาทิตย์2 อาทิตย์2 อาทิตย์เลยเหรอครับเนี่ย กว่าจะมาถึงผมโดนมันง่ำก่อน ผมโดนเอเลี่ยนง่ำก่อนละมั้งแล้วนายเป็นมืออาชีพไหมล่ะ ถ้านายเป็นมืออาชีพก็ปัญหาเคนี้นายคงจะจัดการได้ ไม่ต้องเอาเรื่องคำว่ามือโปรมาเกี่ยวเลย ผมนั่นเป็นมืออาชีพ โอเค เดี๋ยวของมาเมื่อไหร่บอกผมด้วยแล้วกันนะ โอ้ย มืดไวซะเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปคุยกับชาวต่างแดนตรงนู้นหน่อยเป็นไง เฮ้ย Hello hello how are you today?
คือนายพูดภาษากลางก็ได้นะ ฉันพูดภาษากลางได้นะ
ภาษาเดียวกันยังคุยไม่รู้เรื่องเลย ยังจะเสือกไปพูดภาษาอื่นอีก
เงียบไปเลยนะเซตฉันก็แค่อยากจะทักทายให้มันดูมีความจริงใจมากขึ้นเท่านั้นเอง สวัสดีเพื่อนสบายดีนะ สบายดี นายล่ะ
ฉันก็สบายดีเหมือนกันนะ
ถ้ามีอะไรที่ฉันพอช่วยได้เดี๋ยวนายเรียกใช้ฉันได้ตลอดเลยนะ
ได้ ฉันก็กะจะเรียกใช้นายอยู่บ่อยๆเหมือนกันแหละเอางี้ไหมฉันโฟส่วนนี่เซต
เรียกฉันว่าซอย เพื่อนฉันเรียกสุดซอยนะแต่เรียกซอยก็ได้แล้วกัน ถ้าไม่อยากกินตีนนะ
โอเคสซอย ไว้เจอกันนะเพื่อนฉันจะรีบกลับบ้านก่อน งั้นเดี๋ยวนายกับฉันแยกทางกันตรงนี้นะ แล้วค่อยมาคุยกันวันหลัง มีอะไรก็ทักมาได้เลย โอเคโอเคโอเคไว้เจอกัน